วันนี้พาเจ้านครนะครับ มา ต่อนก แถวที่ทำงานแล้วครับเนี่ย ผมขึ้นต้นสักนะครับเนี่ย ติดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้เคลียร์งานเสร็จเดี๋ยว เอาเจ้านครเล่นกันยาวๆนะครับ วันนี้ ช่วงบ่าย แต้มแรกของวันนี้นะครับ นี่นะครับรอๆเลยเจ้านคร นี่นะครับเฉลยรอๆเลยครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ แถวหน้าตึกของผมนี่มีแต่เสียงดีๆนะครับ ที่ที่ผมทำงาน อ่ะนคร นี่ สร้อยคอสวยนะครับ ตัวนี้สร้อยคอลึกดี อ่ะเดี๋ยว นี่นะครับ หน้าตานี่ พอกันกับเจ้านครเลยนะครับนี่ เหมือนกันเลยนะครับนี่ <laughs> เอาลูกเอา นี่จิกนะครับจิก เอาว้าวแล้ว ว้าวเร็วว้าวเร็ว ติดแล้วยังเล่นต่อนะครับ เจ้านครนี่ ลุ้นแพ็คคู่ได้ สบายสบายครับนกตัวนี้อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้อีกทีนึงนะครับ ขึ้นไว้ เดี๋ยวไปทำงานก่อน นี่ครับเฉลยสวยๆนะครับรอๆเลย นี่ครับนกเฉลยนะครับ ที่ผมได้มานะครับ เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมจะใส่ห่วงขาแล้วปล่อยนะครับ ผมชำไว้หลายตัวอยู่นะครับ นกเขาเล็ก นะครับ นี่ครับ พวกนี้คือเฉลยที่ต่อได้มานะครับ เสียงดีๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่นกเฉลยนะครับ อืม ส่วนตัวนั้น เป็นลูกนกนะครับ ลูกนกลูกป้อนผมนะครับ มีอยู่สองตัว สามตัวกับตัวนี้นะครับ ตัวเล็กแล้วก็นี่ ตัวนี้ตัวที่ต่อได้เมื่อกี้นะครับ นี่ผมใส่ห่วงขาไว้นะครับ ผมต่อได้มามันเสียงดีเลยนะครับ ลองชำไว้ก่อนนะครับ นกเขาชวา นกเขาเล็ก นี่นะครับ ลูกป้อนมีอยู่สองตัว น่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ คนละคอกนะครับ คนละคอกกัน คนละพ่อคนละแม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ปล่อยนะครับ มันมีนกตัวหนึ่งคู่หนึ่งทำรังอยู่หน้าตึกที่ทำงานนะครับ กลัวจะเป็นพ่อนกนะครับ ต้องปล่อยนะครับตัวนี้ เนี่ยครับพี่น้องผมขึ้นเจ้านครตรงนี้นะครับ ตรงต้นสักนี่แหละครับ นี่ครับเฉลยของเขานะครับ ผมใส่ห่วงขานะครับ ใส่ห่วงขาไว้ จะปล่อยนะครับ จะทำการปล่อย เพราะว่านกเจ้าถิ่นตรงนี้มีทำรังนะครับ คาดว่าจะจะเป็นตัว ตัวทำรังนะครับ เอา เหมือนมีนกมาร่วมนะครับ เอาติดอีกตัวหนึ่งแล้วครับนะ อยู่ในพะเนียดก็มีอีกตัวหนึ่งครับ เอา ใส่ไว้ทิ้งไว้ก็ติดอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ตัวไหนมันตัวไหนล่ะครับ คราวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเช็คดูตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปปลดนกกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตัวลงมาดูกันครับเนี่ย ใส่ไว้ต้นสักนะครับ แต้มแรกก็คอนนี้แหละครับเนี่ย นี่แต้มที่สองนะครับ นี่นะครับ แต้มสองเจ้านครวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกนกนะครับ ติดนานแล้วล่ะครับเนี่ย ขนหัวร่วงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยตัวพ่อเขานะครับ เพราะว่ามันมีรังอยู่หน้าตึก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงรังนกให้ดูนะครับ ตัวเมียทำรังอยู่ น่าจะน่าจะกกไข่อยู่เลย นี่นะครับ หน้าตาเจ้านคร อ้าวจิกแล้ว นี่สายดุครับ สายดุสายถอนขน จัดแต้มสองแล้วครับ เจ้านคร เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายค่อย เอาขึ้นใหม่อีก นี่แหละครับ สาเหตุที่ผมต้องปล่อยนะครับ เพราะว่า ตัวเมียก็อยู่ในรังนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ จะเป็นตัวพ่อเขานะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองเกาะไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย ไปแล้วครับ เดี๋ยวคงเข้ามาหา ลูกนะครับ ตัวเมียกกไข่อยู่ตรงนี้นะครับ